สวัสดีครับพี่น้อง เช้านี่เป็น เช้าที่อากาศดีครับ มาเดินชมสวนครับ มื้อนี้เป็นมื้อเฮ็ดงานครับวันจันทร์ครับวันจันทร์มื้อแรก พอดีเดินออกมาหลังบ้านครับ เดินออกมาหลังบ้านก็เลย ถ่ายวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ ครับ อากาศดีดีพี่น้อง ท้องฟ้าก็มืดครึ้มครับ อากาศก็ เย็นเย็น เมฆกำลังตึมครับเมฆกำลังรวมตัว สงสัยมื้อนี้ฝนจะตกอีก เดี๋ยวพี่น้องต้นก้ามปู น่าสิอายุหลายแล้วมั้งครับเนี่ยต้นบักใหญ่เลยครับ ใบนี่โอ้ยปกคลุมเต็มครับ เป็นห่มเป็นหยัง เอารถมาจอดนี่ก็สบายเลยพี่น้องครับ ต้นบักใหญ่ร่มรื่นครับ แดดออกก็โอ้ แดดออกก็ห่มครับ ครับ แค่นี้นะครับเด้อพี่น้องครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะพี่น้องเด้อ สวัสดีครับเฮ็ดงานก่อนครับ